สำหรับคลิปนี้ผมขอประณามคนไทยที่ทำร้ายคนกัมพูชาที่มาทำงานรับจ้างเป็นลูกจ้างคนไทยโดยที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะจริงๆแล้วคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนะครับ และเป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นไทยนี่แหละกลุ่มคนไทยนี่แหละออกลาดตระเวนออกล่าชาวกัมพูชา อันผลเนื่องมาจากที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเกิดความขัดแย้งกันระหว่างประเทศนะ ผมว่าพวกคุณต้องมีสติมากกว่านี้นะ ทำแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกผิดกฎหมายด้วยนะครับ ผมเห็นแล้วไม่สบายใจ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่พูดเรื่องนี้ แต่มีพี่คนหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องนี้เขาอัดคลิปลง ผมก็เลยไปแสดงความคิดเห็นว่าผมว่ามันไม่เห็นด้วยมันไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าคนกัมพูชาที่เขามาทำงานเนี่ยเขาทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจนะเขาไม่ได้เป็นนักเลงเขาไม่ได้เป็นอะไร ส่วนไอ้คนที่เป็นนักเลงหรืออะไร ถ้าคุณจะทำอะไรมันก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่คนที่ถูกทำร้ายส่วนใหญ่เป็นคนที่บริสุทธิ์ คนที่มาทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นนะผมบอกก่อนผมรับไม่ได้นะ เรื่องแบบนี้ พอหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล หลังจากที่ผมได้คอมเมนต์ไปในเพจเพจหนึ่งว่าผมไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมคนไทยที่ทำแบบนี้นะ มันไม่ถูกต้องบอกว่าผมก็ได้พูดไปต่างๆนานาว่าถ้าเนี่ยคุณทำแบบนี้ถ้าสมมติว่าคนไทยที่อยู่ประเทศกัมพูชาก็มีเยอะแยะ ถ้าเขาเห็นคลิปแล้วเขาทำร้ายคนไทยแล้วพวกคุณจะมีความรับผิดชอบยังไง เกิดจากคลิปที่พวกคุณทำทำเสร็จแล้วเมื่อเขาเห็นแล้วเขาโกรธแล้วก็ทำกับคนไทยที่ไม่รู้เรื่องด้วยกันเนี่ยพวกคุณจะทำยังไง ผมคอมเมนต์ไปแบบนี้พอตกมากลางคืนเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับที่ปอยเปตนะครับ คนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ โดนวัยรุ่นกัมพูชานะรุมทำร้ายรุมตีโอ้โหแบบนี่แหละ ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริงๆ พวกคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความคิดที่แบบ
วุฒิภาวะทางด้านความคิดของพวกคุณเนี่ยมันต่ำมากเลยนะ
โกรธบางคนบอกโกรธว่าเห็นแบบว่ากัมพูชาเนี่ยยิงมาโดน ฝั่งไทยคุณโกรธนะคุณโกรธได้ แต่คุณไปทำกับชาวกัมพูชาเขาแบบนี้ไม่ได้นะ ผมนะไม่เห็นด้วยเลย ผมขอประนามเลยนะประนามอย่างแบบ ให้ถึงที่สุดเลยว่าคุณทำไม่ถูกต้องไอ้เรื่องการทางทหารเขาก็มีการโต้ตอบกันทางทหาร ถ้าคุณอยากรับไม่ได้เห็นเหตุการณ์แล้วรับไม่ได้คุณไปเป็นแนวหน้าไหมล่ะ ไปไหม พอให้ไปพวกคุณก็ไม่ไปเนี่ยชอบหาเสียงหาแสงแบบในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะผมว่าพวกคุณเนี่ยแย่มากๆเลยทำให้ชาวโลกเขามองเห็นว่าประชากรของเราก็มีกุ้ยเหมือนกันน่ะคุณคิดดูเนี่ย เราจะเป็นอันธพาลอาเซียนเหรอทั้งที่ทางนู้นเขาก็โดนประนามว่าเป็นกุ้ยเป็นอะไรของอาเซียนอยู่แล้วเป็นอันธพาลของอาเซียนอยู่แล้ว แล้วพวกคุณก็มาทำแบบนี้อีก คุณลองมองภาพกว้างๆออกไปนะ ว่าประเทศเราก็เสียหายด้วยนะกับพฤติกรรมของพวกคุณเนี่ย มันไม่ถูกต้อง ผมพูดถึงในกรณีที่พวกคุณไปทำร้ายคนดีๆที่เขามาทำงานรับจ้างด้วยบริสุทธิ์ซึ่งเขาไม่ได้ทำตัวเป็นกลางเป็นอะไร เป็นนักเลงเป็นอะไร ถ้าไอคนที่เป็นนักเลงถ้าคุณไปมีการกระทำอะไรเนี่ยผมไม่ว่าเพราะมันเป็นสิ่งที่โต้ตอบกันได้ด้วยเหตุด้วยผลที่คุณไม่ชอบโอเคไอ้นั้นผมรับได้แต่ไอ้เรื่องนี้ที่คุณไปทำผู้บริสุทธิ์เนี่ยไปทำร้ายร่างกายไล่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ผมรับไม่ได้แล้วผมขอประณามพวกคุณนะว่าพวกคุณทำให้ประเทศชาติเสียหาย และไม่มีสิทธิ์ทำด้วยนะผิดกฎหมายด้วยนะจริงๆอ่ะ ไปคิดพิจารณาดูดีๆ ความคิดมันสมองเราต้องคิดแยกแยะให้เป็น เรื่องระหว่างประเทศชาติก็เดี๋ยวรัฐบาลเดี๋ยวฝ่ายทหารเขาก็จัดการประเทศมันเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสถานการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาจัดการกันเองเดี๋ยวก็หาทางตกลงกันเอง คุณรับไม่ได้ ผมบอกแล้วให้คุณไปแนวหน้า พวกคุณก็ไม่กล้าไปอยู่ดีแหละ กลัว อยากมีแสง อยากมีอะไรในโลกโซเชียล ทำให้มันถูกครับ อยากมีแสงอะ อย่าไปทำการกระทำแบบนี้ การกระทำที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ มันไม่ถูกต้องนะครับ ผมขอประณามนะ ผมรับไม่ได้จริงๆ ผมเห็นเหตุการณ์แล้วสงสาร เราคิดถึงหัวอกเขา หัวอกเรา ถ้าไปอยู่ต่างประเทศเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทำยังไงอะ ไม่มีใครช่วยปกป้องอะไรได้เลยอะนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจพอแจ้งความไป เราเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยคุณต้องคิดดีๆ คุณไกลๆนะ พากันทำแบบนี้นะ คลิปนี้ผมขอฝากไว้เลยนะ ขอประณามเลยนะ สำหรับคนไทยที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ไม่ดีและไม่เหมาะสมด้วยนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ